นี่ครับป่าร็อกเราครับผม
บารัตเดียล Abu Muhammad Muhammad Ahmad Mustafa Mahmud Asharqawi.
ใช้ชีวิตเหมือนคนที่นี่เลยครับ
Sedap ni. Sedap sedap. Noi makan. Isyamsi.
จระเข้ตัวจริงด้วยครับ ตัวใหญ่ด้วย
อากาศที่นี่ก็ดีครับผมดี แต่ก็
Sekarang ini kita duduk di Nadi Sikah. Nah, lepas tu pukul 11 tu kita nak tubik. Mari tak ni lah kita ada lagi. Pukul 11 lah.
Kita nak pergi mana dah ini lah?
Ni Luxor Aswan.
Luxor Aswan. Nak pergi jumpa Sheikh Azhar.
Nanti jumpa lagi ya.
InsyaAllah.
Sekarang ni sampai dah di Luxor. Lagi dalam pukul tengah lagi kita naik kereta api pergi di Aswan dah. Kita nak pergi cari rumah orang kampung duduk lah, duduk kat biasa, duduk kat kampung-kampung itulah. InsyaAllah lagi sampai.
Tapi jalan.
ครับ
ตอนนี้ก็อยู่บนรถไฟกำลังจะเดินทางมุ่งสู่อัสวานเหลืออีกสองสถานีก็คืออิดฟูแล้วก็อัมมาโรแล้วก็อัสวาน
ใช่ครับตอนนี้เราก็ถึงที่อัสวานครับ ตั้งแต่เราเดินทางมาจากลุกซอร์เมื่อกี้ครับผม เดินทางกับรถไฟมาครับผม ก็รู้สึกร้อนมากเลยครับ แขนนี้จะไหม้เลยครับ จะบอกว่าที่นี่ร้อนมากเลยครับ ดูครับที่นี่ก็ไม่มีคนมากมายเท่าไหร่ครับ แต่ว่าดีอยู่ครับบรรยากาศดีอยู่ ครับตอนนี้เราก็จะมาพักที่นี่นะครับผมที่อัสวานครับครับเป็นบ้านอาหรับอาหรับให้เช่าให้อยู่ฟรีครับผม
ได้ได้ครับ
ก็ยินดีต้อนรับสู่การท่องเที่ยวของพวกเรานะฮะครั้งอาจจะล่าสุดหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่อยากจะบอกว่าอีทนี่อร่อยมากฮะแล้วก็ใหญ่มากด้วย น่าจะใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลย
ชื่อว่าอีทอะไรเอชชัมซี่
เอชัมซี่ฮะเอชัมซี่ผมก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูนะบอกเลยว่า
ลองต้องลอง
อร่อยอร่อยต้องลองครับต้องลอง
โอเคโซโย
สามสองหนึ่ง
อร่อยครับ อร่อยมาก
Sedap ni.
Sedap sedap. Noi makan. Isyamsi.
Ayo.
بابا زرعة ايه ده؟
بامية.
بامية. اه ليس ملوخية ليس.
الملوخية هي.
امشي امشي
امشي هناك.
امشي.
في بطيخ هنا، في بطيخ مزروع برضه.
مزروع.
طلع.
يلا يلا.
يلا انت.
انت عمل يلا.
انت.
يلا. นี่เราจะมาเป็นเด็กสวนครับผมอะไรนี่
นี่ก็เตือน
เราจะมาใช้ชีวิตเหมือนคนที่นี่เลยครับ
เออเลย أنا راوي.
راوي.
صح؟
اسمه بس اسمي أبو محمد محمد أحمد مصطفى محمود.
برضه عايز واحد.
أيوة أبو محمد محمد أحمد مصطفى محمود.
أبو محمد.
ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงเย็นนะครับเรากินข้าวเสร็จเมื่อกี้ แล้วก็เรากำลังจะไปที่ล่องเรือแล้วก็ไปดูพระอาทิตย์ตกนะครับแล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็เราจะเดินตลาดแถวๆนั้นนะครับแล้วคืนนี้กลับ
ครับตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นรถไปที่แม่น้ำเพื่อจะไปขึ้นเรือครับผม ไปครับพวกเข้าไปเลยครับ มาเร็วทำงานเลยล็อกวิดีโอวิดีโอโอเค Joget ha. ผ่านแล้ว ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่แม่น้ำครับผมมาล่องเรือครับวิวที่นี่ก็สวยมากเลยครับดูครับบรรยากาศที่นี่มีพระอาทิตย์ตกด้วยครับข้างหลังครับผมแล้วก็บรรยากาศที่นี่ก็ดีครับผมดี แต่ก็อากาศร้อนนิดนึงครับ ครับ ใครก็ที่อยากมาก็มาได้เลยครับผมโอเคครับ ครับตอนนี้เราก็ถึงที่ตลาดแล้วครับผมเราจะไปเดินในตลาดนี้ไปหา
เที่ยวตามสบายครึ่งชั่วโมง
ของดูไปชมของที่นี่ว่ามีอะไรบ้างครับ
อันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านนูเบียนนะครับ เป็นหมู่บ้านที่เก่าแก่ในอัสวาน แล้วก็หมู่บ้านนี้จะพูดภาษาแบบไม่ค่อยเข้าใจ แล้วก็จะมีข้างบนนี่จะมีวิวถ่ายสวยๆ แล้วก็มีร้านค้ามากมายนะครับ ข้างบนนี้ โอเคครับ เราไปกันเลยครับผม
มีของขายเยอะมากเลยครับที่นี่ครับ ที่นี่ก็จะมีของขายแบบของฝากอะไรประมาณนั้นอ่ะ มีเยอะมากเลยครับผม เราแค่มาชมอย่างเดียว ไม่มีซื้อไม่ได้ซื้อทีครับ อันนี้เป็นอะไรครับ น่าจะขายของชาเลย เอดะ
Cream.
ครีม
Yeah, this is welcome. This is
Untuk?
Yeah.
อ๋อ شكرا.
أزهر؟
نعم أزهر.
قسم.
إيه؟
قسم إيه؟
شريعة نعم.
شريعة.
نعم شكرا. นี่ครับป่าร็อกเราครับผม จะเป็นคนอาหรับอาหรับครับผมวันนี้ เป็นไงบ้างครับ جميل ولا لا
جميل.
جميل لكن وجهه قبيح قوي صح وجهه قبيح قوي. <laughs> شكرا أخي.
عشان
السلام عليكم.
كده في هنا اكياس صغيرة، في شاي مانجا، شاي اناناس.
อันนี้ก็จะเป็นชาครับผม มี
ده حلو
รสหลายรสด้วยครับผมที่นี่
20 جرام. لا هو في هنا 10 جرام، 20 جرام، في 100 جرام.
สลามอะลัยกุม
You know that one, my friend?
มีจระเข้ด้วยครับ จระเข้ตัวใหญ่ด้วย อันนี้มีอะไรครับในนี้ อ๋อมีตัวจระเข้ตัวจริงด้วยครับ ตัวใหญ่ด้วยครับผม ตัวเบ้อเริ่มเลย เหมือนร็อกหรือเปล่า เมืองร็อกหรือเปล่าเนี่ย
ผมมาหาเพื่อนที่พลัดพรากจากกันเมื่อ
อันนี้เพื่อนหรือเปล่า
หลายกี่ปีนะ
ลงไปนอนถ่ายรูปได้นะ ไม่กัด
น้องเป็นสัตว์ที่นั่น
ครับตอนนี้เรากำลังจะกลับไปที่พักนะครับผม หลังจากที่ว่าเราเดินชมในตลาดเมื่อกี้เสร็จแล้วครับ เราก็จะกลับไปที่พักกันครับผม จะขึ้นเรือไปครับ นี่เรือมาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือกันครับ ตอนนี้ก่อนที่ว่าเราจะกลับไปที่พักเราหาของกินก่อนครับผม หาของกินก่อนแล้วก็ค่อยเดินทางพรุ่งนี้ต่อครับ เราไปหาร้านข้าวก่อนครับผม เดี๋ยวจะ มื้อค่ำก่อนนอนครับ บราซิล ราคาเลยครับ มื้อนี้คุ้มหรือเปล่าล็อก
ผมสิ
เออ อร่อยนะ ราคาเท่าไหร่ล็อกแพงเปล่า
ฮะ
แพงหรือเปล่า สามไม่ได้แพงนะ กินได้กินได้ แต่ว่าเต็มเลย เต็มโต๊ะเลยครับดู อันนี้ของพวกเราครับผมเป็น ข้าวไก่ ไก่ย่างครับ